ตามต่อ 3 สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ที่พวกเรารอคอยกัน คลิปนี้ป้าป๊าก็มีอีกแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือตามต่อ 3 สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ ที่ในงวดก่อนๆก็เคยให้เข้าทั้งบนและล่างต่อเนื่องมาหลายงวดแล้ว อย่างงวดล่าสุด 2 พฤษภาคม 2564 ก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ โดยไทยรัฐบนเข้า 72 เต็มๆเลยจ้า ส่วนเดลินิวส์และบางกอกทูเดย์ก็ไม่น้อยหน้า ล่างเข้า 18 เต็มๆ ส่วนบนเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ 2 สำหรับเลขท้าย 3 ตัวเดลินิวส์และบางกอกทูเดย์ก็ไม่น้อยหน้า ให้เข้าเต็มๆ 129 เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้ 3 สำนักนี้จะให้เลขอะไรเรามาบ้าง สำหรับงวดนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เลขที่ไทยรัฐให้มามี 5 ตัวประกอบด้วย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ส่วนเดลินิวส์เลขที่ให้มามีทั้งหมด 7 ตัวคือ 1 2 3 5 6 8 แล้วก็ 9 โดยบอกว่าเด่น 1 กับ 2 สำหรับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้มามีทั้งหมด 7 ตัวคือ 0 1 2 4 5 7 แล้วก็ 8 ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาและลองจับคู่เลขของแต่ละสำนักกันดูนะคะ เพื่อจะเจอเลขที่ใช่ที่โดนใจเพื่อนๆกัน สำหรับเลขที่แต่ละสำนักให้ตรงกันในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ก็ตามนี้เลยค่ะ เริ่มที่คู่แรกกันเลยนะคะ ระหว่างไทยรัฐกับเดลินิวส์เลขที่ให้ตรงกันมี 4 ตัวคือ 1 2 3 5 โดยเลข 1 และ 2 เป็นเลขเด่นที่ทางเดลินิวส์บอกไว้ คู่ต่อมาไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้ตรงกันมี 4 ตัวเช่นกันคือ 1 2 4 แล้วก็ 5 ถัดมาก็เดลินิวส์กับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้ตรงกันก็มี 4 ตัวคือ 1 2 5 แล้วก็ 8 โดยเลข 1 และ 2 ก็เป็นเลขเด่นที่ทางเดลินิวส์บอกไว้ ส่วนเลขที่ทั้ง 3 สำนักให้ตรงกันสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ก็มี 3 ตัวด้วยกันคือ 1 2 แล้วก็ 5 โดยเลข 1 และ 2 ก็เป็นเลขเด่นที่ทางเดลินิวส์บอกไว้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน เพื่อนๆก็ลองพิจารณาและลองจับคู่กันดูนะคะ ยังไงป้าป๊าก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับเลขที่ชอบกันค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ